สวัสดีครับ ก็ มาอยู่กับช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเช่นเคยครับผม นี่ ตอนนี้เราขึ้นใน ราวไฟแล้วนะครับ นี่ เตรียมตัวขึ้นราวไฟแล้ว เราจะได้เห็นวิบวับกันแล้วครับตอนนี้ ระบบราวไฟสปอตไลท์วิบวับ4ชั้นครับ นี่ หน้าผาก2แล้วก็ด้านบน1แล้วก็กันชนอีก1ชั้นนะครับ นี่กันชนอยู่นี่ครับ กันชนนะครับ กันชนก็ ตัวยึดกันชนเราก็จะเจาะ กันชนแล้วก็ ฝังตัวน็อต ตัวผู้เบอร์12ไว้ด้านในนะครับนี่ เพราะ ด้านนี้เชื่อมตัวเมียไว้แล้ว นี่ต้องมีขจับ ด้านหน้าครับ ใช้น็อตประมาณ6ตัวครับ ตรงนี้2นู้น2แล้วก็ ด้านข้างอีกอย่างละตัวนะครับนี่ มันจะเป็นแบบนี้ ไฟกันชนใช้เป็น10ดวงครับสปอตไลท์10ดวงนะครับ ส่วนขัดหน้าก็ ชั้นละ9ดวงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับราวไฟ นะครับเดี๋ยวตัวนี้เราก็ จะขยับลงมานิดหน่อยแล้วก็มาจับเจาะรูแล้วก็ ใส่ ที่เดียวกับขากระจกนะครับ นี่ จะได้ไม่สั่น ยังไม่เรียบร้อยครับตัวนี้ ด้านบนครับ เป็นค่อมหัวครับเกือบเต็มใบนะครับนี่ จะมี ด้านบนก็จะมีตุ๊กตา ป้ายชื่ออู สปอตไลท์ตัวนี้เป็นปัตตานีสปอตไลท์สปอตไลท์แล้วก็ด้านล่างก็สปอตไลท์ครับ คันนี้ก็ติดฟิล์มเรียบร้อย นะครับติดฟิล์มระบบ A เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็เหลือ บังฝุ่น นะครับบังฝุ่น ก็บังโคลนเลดเตรียมตัวที่จะใส่แล้ว นะครับคันนี้ remap เรียบร้อยแล้วนะครับ JO7E ลูกค้าอยู่ ศรีสะเกษนะครับไปทางกุขันหรือเปล่าเนาะ นี่ทางน้ำมันเราก็จัดให้ครับ100 ลิตรครับผมทรงเดิมครับ แต่ทำสีเหลืองให้ ไม้ก็เพิ่งจัดเสร็จเมื่อคืนนะครับนี่ไม้รองดำ คันนี้ก็ต่ออยู่อู่โชคนะครับ นี่ กระบอก สีตันอ้วน ไม่ต้องกลัวยกไม่ไหวครับรุ่นนี้ ระบบไฟก็ยังไม่ได้เดินนะครับนี่ช่างเราไปขนดินแล้ว นี่ลายด้านหลังนี่สวยมากครับผม ลายด้านหลังนี่หลังจงอางน่าจะเป็นจาก ช่างทัดบ้านโป่งนะครับนี่ ดูครับสวยงามมากเลยครับ เต็มสูบฟิน เรากันหมาเดี๋ยววันนี้เราจะใส่ราวกันหมาบางโคน แล้วก็ราวไฟเสร็จก็เดี๋ยวจะให้ช่าง จะไปตื่น มันติดตั้งสปอตไลท์ในระบบไฟให้เรียบร้อยครับ สภาพเครื่องยังไม่ได้ล้างเลยนะครับนี่ ด้านในก็ ถอดเรียบร้อยครับก็จะดู โล่งๆนะครับ น่าจะเอาไปทำ ระบบ VIP หรือเปล่านะครับ เป็นมุง VIP กรองอากาศก็เปลี่ยนให้เรียบร้อย แบตลูกใหม่ก็เรียบร้อย นะครับ ฝาครอบล้อก็จัดให้ครับนอกสวยๆเลยของนอกนะครับนี่ สีก็งานเนียนครับ เงามากเลย โอเคครับผมฝากติดตามชมตอนเสร็จนะครับ ว่าคันนี้จะออกมา สวยประมาณไหนรูปแบบไหนนะครับใสสะอาดตาหรือว่า ชอบแบบไหนครับผม ใครจะชอบแนวไหนก็แล้วแต่คนนะครับ แนววิบวับแนวใส่หมวก นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมฝากติดตามทางช่อง YouTube ด้วยครับ สวัสดีครับ